มาอีกแล้วค่ะเพื่อนๆวันนี้นะคะปูกลับมา ที่บ้านนะคะ แล้ววันนี้ปูก็ไปจ่ายตลาดมากันค่ะเพื่อนๆได้ของมาเยอะเลยนะคะ แล้วเดี๋ยววันนี้ปูจะมาทำหอยทอดให้เพื่อนๆดูนะคะ หอยทอดที่ปูไปเก็บมา หอยที่ปูไปเก็บมานะคะหอยนางรมปูจะเอามาทำการทอดนะคะโดยจะเอามาดัดแปลงทำเป็นหอยทอดนะคะปูก็เลยไปหาซื้อถั่วงอกนะคะแล้วก็ อุปกรณ์ ผักต่างๆนะคะมา ของที่ปูได้ก็เนี่ยค่ะเพื่อนๆเท่าที่เห็นนะคะแล้ววันนี้ ปู สั่งแมลงมานะคะเพื่อนๆนั่นนะคะกล่องเดี๋ยวปูจะเปิดให้เพื่อนๆดูนะคะว่าปูสั่งแมลงอะไรมาทานนะคะ นี่นะคะเพื่อนๆปูแกะกล่องแล้วนะคะของที่ปูสั่งไปนะคะ ก็จะมี นี่ก็จะเป็นพุทราทุบนะคะเพื่อนๆพุทราเชื่อมทุบนะคะ มากับพริกเกลือนะคะเนี่ยค่ะ มากับพริกเกลือนะคะ โอ้หอมหอมน่าทานเชียวละค่ะเพื่อนๆ โอ้ แล้วก็ ในถุง กระดาษนะคะ อะไรเอ่ย นี่นะคะเพื่อนๆตั๊กแตนนาค่ะตั๊กแตนนะคะเดี๋ยวปูจะเอามาคั่วมาอีกครั้งหนึ่งนะคะที่ปูสั่งมา นี่ค่ะ แล้วก็ เดี๋ยวปูจะแกะให้เพื่อนๆดูนะคะ นี่ก็คือปลาหมึกแห้งนะคะเพื่อนๆ ที่ปูสั่งมานะคะ เพื่อนๆนี่นะคะที่ปูได้มานะคะวันนี้ก็ปูก็จะได้ใบ ผักชีมานะคะเพื่อนๆแล้วก็ไฟอันนี้นะคะไว้เวลาไฟดับหรือเราไปแคมปิ้งนะคะ ไฟอันนี้มันจะติด มันจะสว่างแบบนี้นะคะเพื่อนๆ นะคะเพื่อนๆ เขาเรียกว่าสปอตไลท์นะคะเพื่อนๆแล้วปูก็ได้อันนี้นะคะ เต้าหู้มานะคะเดี๋ยวพรุ่งนี้ปูจะผัดเต้าหู้นะคะทำเป็นก๋วยเตี๋ยวหลอด กินกันนะคะ แล้วก็ได้ฝรั่งมา2 ลูกได้มะเขือเทศแล้วก็ได้ถั่วงอกแล้วก็ได้ขนม มานะคะขนมเยอะแยะเลยค่ะเคนเขา ชอบกินพวก snack ค่ะ นะคะขนมขบเคี้ยวของเขานะคะ แล้วก็ ปูก็ได้ส้มมานะคะเพื่อนๆ ได้ส้มมาได้กล้วยมา แล้วก็ได้ผักมาแล้วก็ได้ ก๋วยเตี๋ยวมานะคะได้เส้นหมี่แล้วก็เส้นใหญ่นะคะอยู่ข้างล่าง ปูได้เส้นใหญ่มานะคะเส้นใหญ่สดนะคะ แล้วก็ได้ ถั่วฝักยาวก็มีนะคะเพื่อนๆปูจะเอามากินกับปลาจ่อมนะคะที่ปูซื้อมาที่นี่นะคะอเมริกาปลาจ่อมก็มีขายนะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวปูจะโชว์ปลาจ่อมให้เพื่อนๆดูนะคะ นี่นะคะเพื่อนๆปลาจ่อมนะคะ ปลาจ่อมก็มีขายนะคะ ปลาจ่อมกุ้งแล้วก็ปลาจ่อมปลาซิวนะคะมีขายนะคะปูก็เลยได้ปลาจ่อมมานะคะของอร่อยๆนะคะปูก็จะมากินกับมะเขือลายแล้วก็ถั่วฝักยาวที่ปูซื้อมาวันนี้นะคะเพื่อนๆแล้วก็นี่หอมหัวใหญ่นะคะเพื่อนๆที่ปูได้มา แล้วก็ผักคะน้าผักสลัดอะไรทุกอย่างนะคะมีหมดค่ะเพื่อนๆแล้วก็หอมนี่นะคะ ต้นหอมนะคะวันนี้ปูขี้เกียจลงไปตัด ต้นหอมข้างล่างปูก็ซื้อต้นหอมมาเลยนะคะเดี๋ยวปูจะมาถับ หอยทอดค่ะ ปูใช้ชีวิตอยู่ในอเมริกาเหมือนปูใช้ชีวิตอยู่ที่ประเทศไทยนะคะเพราะว่าปูได้กินของทุกอย่างที่ปูอยากกินนะคะมันก็คือส่วนน้อยที่ปูไม่ได้กินนะคะเพราะว่าที่นี่มันไม่มีอะค่ะ แต่นอกนั้นเท่าที่เห็นมาปูก็ได้กินแล้วปูก็ search ดูว่าที่ไหนเขาขายนะคะอย่างแมลงทอดที่ปูอยากกินปูก็ได้กินนะคะมีหนอน ดักแด้นะคะมีตั๊กแตนนะคะ เนี่ยค่ะมีหนอนมีดักแด้แล้วก็มีตั๊กแตนนะคะมีปลาหมึกมีทุกสิ่งทุกอย่างนะคะถ้าเกิดเราเข้าใจในการ search หาคนที่เขา ขายของนะคะบางคน พี่น้องคนไทยเขาก็ขายของพวกนี้นะคะโดยที่เขาสั่งมาจากเมืองไทยนะคะแล้วก็เขาก็เอามาให้เราออเดอร์นะคะแล้วเราก็สั่งจองนะคะพอถึงเวลาของมาเขาก็จะส่งมาให้เราตามบ้านแล้วเราก็จ่ายเงินเขาไปนะคะเพื่อนๆเนี่ยค่ะเหมือน ใช้ชีวิตง่ายๆในต่างแดนของปูก็จะเป็นในลักษณะแบบนี้นะคะเผอิญปูอยู่ใน town ที่ค่อนข้างจะมีอาหารเอเชียเยอะนะคะ ปูก็เลยใช้ชีวิตที่อเมริกาแบบง่ายๆค่ะเพื่อนๆ เพราะรัฐที่ปูอยู่คนไทยจะอยู่ส่วนเยอะนะคะ ก็คือคนเอเชียด้วยค่ะ คนจีน คนเวียดนาม คนลาวอยู่เยอะนะคะ ในแถบที่ปูอยู่ก็เลยไม่อดอยากอาหารเอเชียนะคะเพื่อนๆ แล้วก็ใน town ที่ปูอยู่ก็สามารถหาซื้อของเอเชียได้นะคะ มี shop อยู่ใกล้ๆบ้าน แต่ถ้าเป็น shop ใหญ่เราก็ขับรถไปไม่ไกลมากค่ะ ก็จะได้ของกินมาทุกสิ่งทุกอย่างที่เราอยากกินนะคะ แล้วก็วันนี้ปูก็ เดี๋ยวปูจะมาทำหอยทอดนะคะ เอาหอยนางรมมาทอดนะคะ เดี๋ยวเวลาปูทำหอยทอดแล้วเดี๋ยวปูจะให้เพื่อนๆดูนะคะ ว่าหอยทอดปูจะออกมาหน้าตาแบบไหนนะคะ เพื่อนๆคะอุปกรณ์ในการทำ หอยทอดของปูก็จะมีดังต่อไปนี้นะคะ อันนี้ก็คือน้ำจิ้มที่ปูปรุงไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ โดยที่ปูจะเอา ซอสอันนี้นะคะ เดี๋ยวปูจะจับให้ดูนะคะ ซอสพริกอันนี้นะคะ ที่ปูทำขึ้นมาเอง ก็คือจะเป็น น้ำจิ้มนะคะ ที่ปูใช้พริกดองกับน้ำตาลทรายเคี่ยวนะคะ ก็คือจะออกมาเป็นน้ำจิ้มในลักษณะแบบนี้นะคะ แล้วปูก็จะเอามาผสมกับ ซอส tomato นี้นะคะ แล้วก็ อีกอย่างหนึ่งก็คือซอสพริกศรีราชาค่ะ ปูใช้3อย่างนี้คนเข้าด้วยกันนะคะ แล้วก็ปรุงรสแล้วก็ชิมเอานะคะ ตามความชอบของเรา เพราะว่า ปูกลัวว่าถ้าเกิดปูใส่ซอสพริกศรีราชานี้กับซอสตัวนี้นะคะ มันก็จะค่อนข้างเผ็ดหน่อยนึง โดยปูจะตัดเผ็ดด้วยการใส่ซอส tomato ลงไปนะคะ เพื่อลดความเผ็ดลงนิดนึง แล้วเราก็จะได้น้ำจิ้ม หอยทอดออกมาแบบง่ายๆนะคะ จากนั้นปูก็จะมีถั่วงอกนะคะ เพื่อนๆ แล้วก็แป้งอันนี้นะคะ แป้งสำหรับ ทำหอยทอดโดยเฉพาะนะคะ ปูเอาแป้งนี้นะคะ ละลายกับน้ำนะคะ ก็จะออกมาเป็นหน้าตาแบบนี้นะคะ เพื่อนๆ โดยที่ปูใส่พริกไทยป่นลงไป แล้วก็เกลือ ลงไป แล้วก็ซอส หอยนิดนึงนะคะ แล้วก็ซีอิ๊วขาวนะคะ แล้วปูก็คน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 ให้มันเข้ากันนะคะ แล้วก็ปรุงรสตามที่ เราต้องการนะคะ โดยการที่เราเอาช้อนตักลงไปแล้วก็ชิมนิดนึงนะคะ ว่าถูกปากเราหรือเปล่านะคะ ถ้าถูกปากเราก็โอเคนะคะ เพื่อนๆ แล้วปูก็จะมีไข่เป็ดกับไข่ไก่ ของบ้านปูนะคะ แล้วก็ผักชี แล้วก็ต้นหอมนะคะ และนี่ก็คือองค์ประกอบสำคัญเลยนะคะ ก็คือหอยนางรมนะคะ ปูจะดัดแปลงโดยการใช้หอยนางรมที่ปูหามาเมื่อวานนี้นะคะ เอามาทำหอยทอดนะคะ ปกติเขาจะใช้หอยแมลงภู่แต่วันนี้ปูจะลองใช้หอย นางรมนะคะ เดี๋ยวเพื่อนๆมาติดตามดูนะคะ ว่าหน้าตาหอยทอดของปูจะออกมาเป็นลักษณะแบบไหนนะคะ เรามาติดตามกันเลยค่ะเพื่อนๆ เดี๋ยวปูจะทอดให้เพื่อนๆดูนะคะ เพื่อนๆคะก่อนอื่นนะคะ เดี๋ยวปูจะ เอาแป้งนี้นะคะ เพื่อนๆ แป้งที่ปูคลุกไว้นะคะ มาตักใส่ถ้วยนะคะ ปูจะแบ่ง แป้งนะคะ ใส่ถ้วยนะคะ แล้วก็ปูก็จะเปิดไฟนะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวเรารอไฟให้ ร้อนนิดนึงนะคะเพื่อนๆ แล้วปูก็จะมาตักหอยนะคะ ใส่ลงไป ในถ้วยแป้งนะคะ ปูใช้น้ำมันพืชนะคะเพื่อนๆ ปูจะใส่น้ำมันพืชลงไปนะคะ ปูค่อนข้างจะใช้น้ำมันพืช ปริมาณที่ขนาดนี้นะคะเพื่อนๆ เพราะว่าปูอยากให้แป้ง ของหอยทอดมันฟูนะคะ ถ้ามันไม่มีน้ำมันเลย เดี๋ยวมันจะไม่ฟูนะคะ ปูกำลังตักแบ่งหอยกับเคนนะคะ มันยังมีเปลือกอีกนิดนึง นี่นะคะเพื่อนๆ ปูเอาหอยใส่ลงไปใน แป้งของปูแล้วนะคะ แล้วเดี๋ยวปูก็จะจัดแจงขอปูขยับของนิดนึง ปูก็จะใส่ ต้นหอมลงไปหน่อยนึงนะคะเพื่อนๆ ปูจะเพิ่มผงนัวลงไปนะคะ เพราะว่าปูยังไม่ได้ใส่ผงนัว โอเคค่ะ ปูรู้สึกว่าน้ำมันปูจะร้อนแล้วนะคะเพื่อนๆ ปูก็ หรี่ไฟลงมานิดนึงนะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งนะคะ โอเคค่ะเพื่อนๆหอยทอดปูได้แล้วนะคะเดี๋ยวปูจะเอา ถั่วงอกลงไปผัดแล้วนะคะเพื่อนๆโดยที่ปูจะหลิ่งไฟก่อนนะคะให้มันเหลือ3นะคะแล้วปูก็จะเอาถั่วงอกนะคะลงไปผัดนะคะ นี่นะคะเพื่อนๆ ปูจะใส่น้ำปลาลงไปหน่อยนึงนะคะเพื่อนๆเพราะว่าถั่วงอกถ้ามันมีกลิ่นน้ำปลาแล้วมันจะหอมนะคะเพื่อนๆแล้วก็ผงชูรสนิดนึง แล้วก็โรยพริกไทยนิดนึงนะคะเพื่อนๆ หอยทอดปู นี่ค่ะหอยทอด จะเป็นในลักษณะแบบนี้นะคะหอยทอดปู เดี๋ยวปูจะตัก ใส่จานแล้วนะคะเพื่อนๆนี่ค่ะจานปู เดี๋ยวปูจะผัดอันนี้ลงไปนิดนึงนะคะ ปูจะหยอดผัก ต้นหอมนะคะกับผักชีนะคะลงไปนะคะเพราะว่าปูดับไฟเรียบร้อยแล้ว เรียบร้อยแล้วนะคะเพื่อนๆหอยทอดปู นี่ค่ะเพื่อนๆหน้าตาหอยทอดของปูนะคะ หอยทอด หอยนางรมนะคะที่ปูทำนะคะแล้วก็น้ำจิ้มที่ปู ทำขึ้นมาเองโดยที่ปูจะเอาไปผสมกับซอสศรีราชาแล้วก็ซอส มะเขือเทศนะคะหน้าตาออกมาเป็นแบบนี้นะคะ เดี๋ยวปูจะจัดการเอาไปเสิร์ฟเคนแล้วนะคะเพื่อนๆ เพื่อนๆคะเดี๋ยวปูจะมาสัมภาษณ์เคนนะคะเพราะว่าปูทำให้เคนกินก่อนปูนะคะ Honey,
Mm.
are you like or not like?
Yes, this is delicious. Thank you.
You not like people, okay?
No, <laughs> I'm not lying. This is very good.
<laughs> And fresh oyster, yeah?
Mm. Mm-hmm. Like that, huh?
How many star you give for me?
Mm.
That's a good one, hon. Really good. What's my scale?
Yeah.
For stars. 10 good?
Yeah.
Okay. It's really good.
Okay. You say bye bye people, see?
Bye-bye. <laughs>
See you next time. You can tell people see you next time too.
See you next time. Bye-bye.
<laughs> You want to eat now, yeah?
Yeah.
<laughs>